เงินได้เนาะสำหรับบุคคลธรรมดานะครับกำเนิดนิติบุคคลเราก็หากับวิธีคิดอีกแนวหนึ่งเนาะแล้วบุคคลธรรมดาเนี่ยมีเงินได้ทั้งหมดสรรพากรแยกให้เป็น8แบบแค่8แบบ
ครับ
นะครับแค่8แบบนะบางที สโคปไหนดีนะครับ สำหรับแบบแรกก็คือ เงินเดือนเนาะลูกจ้างนะครับภาษากฎหมายเรียกลูกจ้าง นะครับพนักงานบริษัทข้าราชการทั้งหลายอะไรก็ตามที่ต้องทำงาน โดนบังคับเรื่องเวลาลูกจ้างเนี่ยสังเกตดูเลยคือจะโดนบังคับด้วยเวลาต้องเข้างานตามเวลาที่เขากำหนด นะครับงานเสร็จไม่เสร็จไม่เป็นไรแต่คุณต้องทำงานเวลานี้นะครับถ้าคุณทำงานลักษณะนี้แปลว่าคุณเป็นลูกจ้างนะครับ แต่ว่าสรรพากรก็ไม่ค่อยสนใจสรรพากรดูว่าคุณมีประกันสังคมหรือเปล่า
อืม ในเรื่องหลัก
สรรพากร คุณมีประกันสังคมอยู่ที่ไหนคุณมีกบขหรือเปล่าหรือคุณมีสิทธิ์อะไรที่มาติดตัวของ อะไรคุณมานะครับถ้าคุณมีสิทธิ์พวกนี้ติดตัวมาจะให้เป็น40วงเล็บ1นะครับจะให้เป็น40
อืม
1นะครับแต่หลักการกฎหมายคือทุกอย่างที่บังคับเราจะเป็น40วงเล็บ1หมดนะครับ ก็เงินเดือนโบนัสนะครับของทุกอย่างที่ได้จากนายจ้าง ที่ได้จากนายจ้างนะครับไม่เป็นของขวัญปีใหม่ของอะไรก็ตามแต่ที่มันมีต้องเสียภาษีโดนหมดนะครับเนาะยกเว้นพวกที่เขายกเว้นชุดเชิ้ตอะไรก็ว่าไปอันนั้นก็ไม่โดน
ครับ อืม
ครับของขวัญทองปีใหม่ก็โดนนะบางคนก็จะโดนบ่อยๆแต่นี่ยิ่งโดนหนักนะครับเพราะว่าเหมือนบูบอกว่า ซื้อทองแจกทองแจกพัดลมแล้วไม่เอามา คิดรายได้พนักงานใช้ลดหย่อนภาษีไม่ใช้หักค่าใช้จ่ายบริษัทไม่ได้นะครับต้องโดน
อืม
บริษัทก็จะเคี่ยวมากขึ้น นะครับอันนี้วงเล็บ2เนี่ยภาษากฎหมายเหมือนกันเรียกรับจ้างนะครับ รับจ้างเนี่ยไม่สนใจเวลาสนใจแต่ หมายถึงว่าไม่สนใจเวลามากให้ทำอิสระทำที่ไหนก็ได้ทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่ขอให้งานเสร็จตามกำหนดแล้วก็งานเสร็จตามที่เขาต้องการนะครับก็ภาษากฎหมายอีกนิดนึงคือมุ่งความสำเร็จมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน
ครับ
ถ้าไปอ่านหนังสือก็คือถ้างานเสร็จ รับค่าจ้างอันนี้เรียกว่ารับจ้างใช่ไหมลูกจ้างคือ
อืม
มาทำงานตามเวลาพอ
อืม
งานไม่เสร็จไม่เป็นไรนะครับก็จากกันประมาณนี้แต่สำหรับภาษีไม่เป็นไร1กับ2มันรวมกันอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยได้เน้นกันมากแต่ผมก็อยากแยกให้เห็นนะครับอันนั้นก็คือถ้าทำงานเสร็จปุ๊บรับเงินแปลว่าเป็น
อืม
วงเล็บ2หมดก็เป็นค่าธรรมเนียมนะ
ครับ ครับ
ค่านายหน้าค่าทั้งหลายนะครับเหมือนแก๊ปอะไรทั้งหลายก็เป็น40 วงเล็บ2
เติมเติมพี่เน้นนิดนึงความจริง มันคล้ายกันแต่ว่ามันมี detail เนาะไหนๆวันนี้เราคุยเจาะลึกนะก็พูดตรงนี้นิดนึงก็คือมันอาจจะมีรายละเอียดเรื่องการหักหน้าที่จ่ายที่ก็ใช้เกณฑ์ แตกต่างกันเช่นกัน
ด้วยครับ
อ่า ครับเนาะเพราะว่าถ้าเป็น40วงเล็บหนึ่งเขาก็ใช้เกณฑ์เขาเรียกว่าตามอัตราก้าวหน้าตามภาษีก้าวหน้า แต่ว่าถ้าบางคนสมมติไม่ได้มีสถานะเป็นลูกจ้างของบริษัทอย่างเงี้ย เวลาเขาหักก็คือเขาก็หักไปเลย3%นะที่จ่าย ยกตัวอย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมทำงานประจำเป็นพนักงานที่หนึ่ง
ครับ
เป็นสถาปนิกก็ได้อ่ะสถาปนิกอย่างเงี้ยอยู่ที่หนึ่งแล้วผมก็ไปรับจ้างเขียนแบบให้บริษัทอื่นด้วยข้างนอกอย่างเงี้ยสมมติผมได้ตังค์มาใช่ไหมฮะตังค์จากบริษัทที่จ้างผมประจำอะเวลาเขาหักหน้าที่จ่ายอะเขาจะหักตามอัตราก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าเวลาผมไปรับงานเขียนข้างนอกเขาจ่ายผม40วงเล็บสองเป็นค่าธรรมเนียมค่านายหน้าแต่เวลาเขาหักเขาจะหัก3% fix เลย ผมทำงานให้เขากี่ครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งเขาก็จะหัก3%เขาไม่ได้คิดแบบอัตราก้าวหน้าอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้ทราบไว้
ถูกต้องนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเพราะกฎหมายเขาก็เรื่อง
ครับ
หักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จริงๆก็จะเป็น ตัวเอกสารที่เรารู้ว่าต้องเสียภาษีเท่าไหร่เนาะซึ่งตอนนั้นให้พูด
ใช่ซึ่งเดี๋ยวพี่เนยจะคุยกัน
บอกว่า ความต่างกันก็ประมาณนี้นะครับแต่
ครับ
1กับ2นี่ของเราก็ของกฎหมายเขาคิดง่ายๆมันทำงานคล้ายๆกันหักค่าใช้จ่ายได้เหมือนกันนะครับไม่ค่อยได้ลงแรงเยอะไม่ได้ลงทุนเยอะ
ใช่ ครับ ครับ
ผู้ภาษากฎหมายลงแรงเยอะไม่ได้ลงทุนเยอะคราวนี้จริงๆวงเล็บ3คือลงทุนสมองลงทุนเหมือนกันจะลงทุนเป็นสมองนะก็คิดพวก ลิขสิทธิ์นะกู๊ดวิลทั้งหลายนะครับสิทธิต่างๆที่เกี่ยวกับ ทรัพย์สินทางปัญญาทรัพย์สินทางปัญญาครับว่า
อืม
ถ้าคุณมีรายได้จากพวกนี้เนาะเขียนหนังสือได้ค่าลิขสิทธิ์เขียนหนังสือคือเขียนแล้วก็ขายซ้ำอะไรประมาณนี้เนาะเขียนหนังสือให้เขานะครับแล้วก็เก็บเฉพาะค่าลิขสิทธิ์อย่างเดียวเนี่ย ก็จะได้เป็น40วงเล็บ3เนาะนะครับก็เป็น
อืม
ใช้หัวคิดมาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็
แอบ แอบอันนี้ได้ไหมพี่เนทเมื่อกี้พูดถึง40วงเล็บสามเนาะอันนี้ไม่รู้เกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่าครับ อย่างช่วงนี้ที่ต่างประเทศอะไม่รู้เห็นเขาประท้วงเรื่องสมาคมนักเขียนบท
ใช่ครับ
พอดีเห็นมันพูดถึงเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเนาะก็ผมเชื่อว่าในอนาคตอ่ะอาจจะมีโอกาสได้เจอกลุ่มคนที่มีรายได้จากตรงเนี้ยมากขึ้น ครับ
ครับ
อืม
ก็จริงๆเหมือนบูบอกนะครับว่าฝรั่งก็เอาไม่ใช่ฝรั่งนะต้องบอกฮอลลีวูดประท้วงกันไปนะครับสมาคมนักเขียนบททำให้ซีรีส์หลายๆเรื่องกับหนังหลายๆเรื่องของเรา
อืม
delay ไปนะครับไม่ได้ดู
ไม่ไม่ถ่ายทำ <laughs> ไม่ถ่ายทำ
ต้องห้ามถ่ายเพราะว่านักแสดงก็เป็นสมาชิกด้วยนะครับต้อง
เขาสไตร์ ใช่ใช่
แสดงก็ควรนะครับ ก็อเมริกาก็จะไม่ได้มีหนังออกมาช้านะครับก็มีเถียงกันหลายเรื่องหนึ่งคือมันเหมือนบูบอกเขาเอาหนังสือเข้าไปให้ AI เรียนแล้วให้หนังสือ AI เขียนบท ครับตอนนี้จอร์จอาร์อาร์มาร์ตินคนเขียน
เออ
Game of Thrones ก็กำลังฟ้อง AI อยู่นะครับว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวรอดูคดีนี้ว่าศาลจะตัดสินไง
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องให้
คดีลิขสิทธิ์เนี่ย
AI มาเป็นศาลด้วยหรือเปล่า
คดีลิขสิทธิ์เนี่ยต้องให้ศาลตัดสินนะว่าตกลงละเมิดไม่ละเมิดนะครับแอบมีความยากนิดหน่อยครับแล้วก็ศึกษาแนวทางเอาดูว่าประมาณนี้ละเมิดอะไร
<laughs> ครับ
ประมาณนี้นะสำหรับคนที่มีลิขสิทธิ์นะ
ครับ
เพลงเพิงเขียนหนังสืออะไรก็ว่ากันไปเลย นะครับก็สามารถ
อืม
หรือมีคนเอารูปเราไปใช้ต้องจ่ายตังค์ให้เราอะไรประมาณนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์หมดนะครับ
ครับ
อันต่อมาเลยนะครับก็เป็นเริ่มมีเงินเหลือนะครับเริ่มเอาไปลงทุนเนาะก็เป็น40วงเล็บ4ก็คือลงทุนครับ
ครับ
เราเรียกวงเล็บแล้วกันนะถ้าไม่รู้มีสายกฎหมายมานะสายกฎหมายเรียกอนุมาตรานะ
ใช่ ครับ
เล็บ4นะครับก็ ก็ดอกเบี้ยเนาะปันผลนะครับเงินจากคริปโตเงินจากอะไรก็ตามทั้งปันผลดอกเบี้ยจากแบงก์จากคนทั่วไปจากอะไรก็ตามนะครับที่เป็นดอกเบี้ยเป็นปันผลจากบริษัทนอกตลาดทั้งหลายก็เป็น40วงเล็บ4ทั้งหมดนะครับ มูลค่าบริษัทนอกตลาดขึ้นปิดบริษัทอะไรก็จะอยู่ในพวกนี้นะครับประมาณนี้เนาะ
ครับ
นะครับก็อยู่มันนะครับ โอเคเนาะแบบอันนี้ก็ไปเร็วๆก็คือเอาลงทุนเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็มีค่าเช่าเห็นไหม
อืม
เหมือนคนธรรมดาทำอะไรได้บ้างกฎหมายก็จะเขียนกันไว้ที่เจอบ่อยๆนะค่าเช่านะครับเช่าทั้งทรัพย์สินทั้งอสังหาสังหาและอสังหาเนาะเช่าสินสอดเดี๋ยวไม่มีอะไรนะเช่าสินสอดใช่ไหมเอาเงินไปเช่าสินสอดเช่าแหวนมาแต่งงานแล้วก็ถอดไปคืนเขานะครับเช่าทองอะไรอย่างเงี้ยครับนอกจากเช่าวางแล้วก็ยังเช่าใส่ด้วยนะครับนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัว ค่าเช่าทั้งหลายเช่าที่ดินเช่าอะไรก็ว่าไปนะครับเงินจากค่าเช่าทั้งหมดถ้ามีคำว่าเช่าลงวงเล็บนี้หมดนะครับ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็วิชาชีพอิสระอาชีพอิสระ6ประการนะครับจริงๆมันมีความคล้ายกับ40วงเล็บ2แต่เขาอาชีพพวกนี้เป็นอาชีพที่เขาอยากให้ เขาเหมือนแบบหนึ่งเขาอยากส่งเสริมสองคืออยากให้คนที่มาใช้บริการเสียภาษี หมายถึงว่าเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงเพราะเขาคิดว่าถ้า ภาษีมันมีการหักได้มากขึ้นเนี่ยเขาก็น่าจะชาร์จลูกค้า น้อยลงอันนี้วิธีคิดเขานะครับไม่รู้ได้ผลหรือเปล่า ก็
คิดอย่างนี้จริงๆเหรอพี่เนท คิดอย่างนี้จริงๆใช่ไหม
ก็ไม่เขาบอก จริงๆเขาบอกจริงๆเหตุผลเขาบอกเขาลงทุนเครื่องไม้เครื่องมืออะไรประมาณนี้นะแต่ก็มีคนบอกพูดให้มันเท่ๆว่า
อ๋อ
หักเสียไอ้หมายถึงหัก ค่าใช้จ่ายได้เยอะขึ้น ต้นทุนมันก็จะได้ ภาษีเสียน้อยหน่อยก็จะได้เป็น คืนกำไรสู่ผู้คนอะไรว่าไปนะครับ
ครับ
ประมาณนี้แต่จริงๆเขาตอนที่เขาสู้กันเรื่องต้นทุนนะต้นทุนมากกว่าอาจจะเรียนหนังสือเยอะกว่ามั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อืม
นะครับก็มีอะไรบ้างก็มีหมอนะครับหมอทันตะอะไรที่มีใบประกอบโรคศิลป์ที่ทำงานเกี่ยวกับคนนะครับเภสัชแบบผมไม่ได้นะ เขาให้ไปอยู่วงเล็บอื่นนะครับ
ครับ ครับ
อยู่วงเล็บอื่นนะเขาห้ามทีคน นะครับแล้วก็สัตวแพทย์ไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะไม่ได้ทำกับคนนะครับก็
อืม
แล้วก็ตัวอะไรอีกตอนนี้นักกายภาพก็ได้แล้วนะนักกายภาพได้แล้วครับเพราะนักกายภาพมีสภา
อืม ที่จบทางเทคนิคการแพทย์มาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ได้แล้ว ก็วิชาชีพเนี่ยส่วนมากก็ต้องมีสภารองรับเนาะอะไรที่มีสภาก็สามารถใช้ได้นะครับวิชาชีพบัญชีเห็นไหมถ้าทำงานเกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชีอย่างเงี้ยได้ครับ
อืม ครับ
แต่จะไปทำบัญชีทั่วไปยังไม่ได้รู้สึกจะยังไม่ได้นะครับเขาไม่ให้
ต้องมีวิชาชีพต้อง
เป็นวิชาชีพ
มีสภาวิชาชีพรับรอง อัน
นักกฎทนายความนะถ้าให้
ครับ
ถ้าเป็นที่ปรึกษากฎหมายได้ว่าความมาได้อยู่แล้วนะครับแต่ทำงานเหมือน
ครับ
เป็นนิติกรหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้นะครับก็เป็น40 วงเล็บ1
อืม
2แล้วแต่งานไปครับ
ครับ
แล้วก็มาไปประณีตศิลปกรรมวิศวกรรมอะไรว่าไปครับประมาณ
ที่ผมสงสัยเลยเนี่ยแหละคือประณีตศิลปกรรมเนี่ยแหละพี่ เพราะว่ามันดูจะห่างจาก field ของผมมากเนาะ ก็แต่เคยเจอนะเคยเจอหมายถึงไม่ได้เจอกับตัวนะมีพี่ที่มาคุยกันอ่ะเขาบอกว่าลูกค้าเขาอ่ะได้เงินจากประเภทนี้40วงเล็บหกแล้วก็เป็นประณีตศิลปกรรม
เขาทำอะไรขาย
รูปปั้นนะถ้าจำไม่ผิด
รูปปั้นขายนะ
ปั้น ปั้นงานปั้น
ก็จะเอาลงนั้นนะรูปประมาณนั้นนะครับ
งานปั้น ครับ
รูปปั้นขาย
ใช่
ครับก็ดีนะครับมันหักค่าใช้จ่ายได้ไม่มี limit เนาะมันก็จะดีหน่อยเหมาไม่มี limit เขาก็จะชอบนะครับง่ายกว่าอย่างอื่นไม่รู้จะลงบิลอาจจะซื้อดินเดี่ยวมาอย่างนี้เนาะซื้อแผ่น
ครับ ใช่
ลงยังไงวะ <laughs> ลงค่าใช้จ่ายยังไง
เอาเลยเต็มที่
นะครับ ก็ต่อไปนะครับก็40วงเล็บ7นะครับก็เป็นรับเหมานะรับเหมาที่ลงทุนจัดหาสัมภาระนี่ภาษากฎหมายเต็มสูบเลยนะฮะ ก็คือลงทุนที่มีวัตถุดิบอุปกรณ์ด้วยหนึ่งจะเห็นว่าตั้งแต่40วงเล็บ2ลงมาเนี่ยวงเล็บ2วงเล็บ6วงเล็บ7เนี่ยมันทำรวมถึงวงเล็บ8บางส่วนด้วยเนี่ยมันทำงานเหมือนกันเลยนะรับจ้างเหมือนกันสังเกตไหม
อืม
ก็คือทำงานให้เสร็จชิ้นหนึ่งถูกไหมเป็นคุณหมอก็ตรวจเขาให้เสร็จแต่เขาก็แยกประเภทให้ เพื่อให้ค่าใช้จ่ายมันแยกกันเฉยๆนะครับเหมือนกัน40วงเล็บ7เนี่ยก็ต้องเป็นการรับจ้างที่ลงทุนอย่างหนักหน่วงมากขึ้นนะรับจ้างทำของรับจ้างเหมือนกันแต่ต้องมีการลงทุนทั้ง
ครับ
อุปกรณ์นะครับและสาระสำคัญคือต้องลงทุนในวัตถุดิบ
ครับ
นะครับสัมภาระคือทั้งหมดเนาะต้อง เนาะเหมือนรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมถ้ารับเหมาก่อสร้างเหมือนที่เราบอกทั้งคิดค่าแรงค่าของเนี่ยถึงจะเป็นวงเล็บ7แต่คิดเฉพาะค่าแรงอ่ะเป็นวงเล็บ2นะครับเป็นวงเล็บ2นะครับอันนี้ก็จะให้เห็นว่าแค่เราวางแผนดีๆคุยกับ
อืม
ฝ่ายบัญชีดีๆนะครับแล้วก็ บอกเขาว่าลงวงเล็บ7ให้ คนออกไม่เสียประโยชน์อะไรทั้งสิ้นอาจจะหักค่าใช้จ่ายพอๆกันไม่เสียอะไรเลยครับแต่คนที่รับเงินจากวงเล็บ2กับวงเล็บ7เนี่ยค่าใช้จ่ายมันต่างกันเยอะถูกไหมเพราะว่าวงเล็บ7มันเหมาได้นะครับ มันเหมาได้วงเล็บ2มัน
ครับ
เหมาได้แต่มันไม่เกิน100,000เนาะรวมกับวงเล็บ1อีก
อืม
ครับเพราะนั้นก็ถ้าใครมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มนี้นะแล้วก็รับจ้างทำกับบริษัทที่เป็นนิติบุคคลส่วนมากนะเพราะว่าบุคคลธรรมดาเขาก็จ่ายตังค์ให้เราเขาก็ไม่ได้เอา บิลไปหักภาษีนะมันเงินก็จะอยู่นอกระบบนิดนึงนะครับไม่นิดนึงทั้งหมด
ครับ ใช่
ครับแต่ถ้าเกิดเรารับจ้างพวกนิติบุคคลเนี่ยเขาต้องเอาบิลที่จ่ายเงินให้เราเนี่ยไปหักค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับเพราะนั้น ก็เขาก็ต้องออกใบนี้ให้เราเพราะนั้นเราก็บอกเขาได้ถ้าเรา
จริงๆแค่ช่วยปรับเรื่อง
ต้องการให้มันเป็น
contract เนาะต้องบอกอย่างนี้เนาะปรับแค่เรื่องรูปแบบสัญญาอย่างเงี้ยแล้วก็บอกผู้จ่ายเงินว่าแบบอย่างนี้จ่ายให้อย่างเงี้ยคือถ้าผู้จ่ายเงินน่ะแบบ
ได้ ก็บอก ครับ
ไม่ได้ใหญ่มากที่แบบว่าเซตระบบมาจากตั้งแต่บ้านเลยอย่างเงี้ยครับ มันก็สามารถจะคุยได้นะ ถูกไหมพี่เนท
จริงๆจะบอกว่าใหญ่มากอะเขาทำให้ไอ้เล็กมากอะไม่ค่อยทำ
เปล่าเปล่าเปล่าหมายถึงผู้จ่ายเงินไม่ใช่ตัว
เหี้ย ไม่เข้าใจหมายถึงว่าใหญ่มากอ่ะไอ้คนใหญ่มากอ่ะถูกไหมเขาทำเพราะเขามีระบบอยู่แล้วเขาแค่แก้ถูกไหม
ครับ
ระบบคอมเขาทำไอ้พวกเล็กๆมากบัญชีจะไม่ค่อยยอมทำแบบบัญชีถ้าไม่เคยเจอพี่แถวเรียนพี่แถวอยู่บัญชีพี่แบบฝ่ายบัญชีถ้าบัญชีแบบไม่เคยทำแล้วบอกถ้าอะไรแปลกๆเขาจะรู้สึกว่ากูไม่ทำดีกว่า
โอ้โห เออเออยกกาดสูงไว้ก่อนนะครับซึ่งความจริงมันง่ายมากเนอะมันง่ายมาก
ครับปลอดภัย นะครับ ยกคันสูงฉันไม่เคยทำไม่ทำ
ครับ
เคยหักห้าสมมติเขาหักสามฉันก็จะหักห้าต่อไปเรื่อยๆหักเกินดีกว่าหักขาดไม่เป็นไรลูก ใครรับเงินไปไม่เกี่ยวกับฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
นะครับก็จะเป็นแบบสไตล์นั้น
ก็ลองดูนะ
แล้วก็บอกเขาได้
ใครมีลูกค้าใกล้ตัวนะครับใครมีลูกค้าใกล้ตัวที่รับเหมาอย่างเงี้ยก็ลองดูว่ามันมีโอกาสที่จะแก้เรื่องหน้าสัญญาอะไรได้เหมือนกัน
นะครับลองบอก ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับใครที่รับเหมาแบบต้องมีบริษัทเนาะนิติบุคคลเขารับเหมาตามจริงแล้วถ้าใครรับเหมาบุคคลธรรมดาเนี่ยที่ยังไม่ได้จดอะไรหรือบางงานมันเล็กมากอยากจะเอามาใส่ตรงนี้ถ้าเขายอมก็โอเคนะครับ <laughs> ก็โอเคนะประหยัดได้เยอะนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวว่ากันเราวงเล็บ 8เนาะทั้งหมดนะครับตั้งแต่1ถึง7นะครับสุดท้ายอะไรที่ไม่ได้ทำก็เป็น8
ครับ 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 ใช่ ครับ
8จริงๆเนี่ยมันเน้นหลักๆคือทำธุรกิจนะธุรกิจขนส่งเกษตรอะไรทั้งหลายที่เหลือนะครับพวกค้าขายทั้งหลายเนี่ยก็มาลงวงเล็บ8หมดเลยนะครับ
อืม
ลักษณะตามทำการทำงานแยกกันไปครับว่าทำอะไรไปบ้าง
ครับ
วงเล็บ8ก็ทั้งหมดนะรวมทั้งเงินผิดกฎหมายทั้งหลายหาทางลงไม่เจอก็มาลงวงเล็บ8หมดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ค้ายาบ้านะครับถ้าโดนจับ ยาบ้าเสร็จนอกจากจะโดนเรื่องฟอกเงินแล้วจะโดนคดีภาษีคู่กันไปนะครับ <laughs> ก็จะเงินหมดกันไปทีเดียวนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะทั้งทางแพ่งทางอาญามากันครบ
ตังค์นะครับ นะสรรพากรตามไปเก็บตังค์นะครับไม่ต้อง
ครับ
กังวลนะครับเงินไม่ได้เข้าเฉพาะหลวงอย่างเดียวเข้าสรรพากรด้วย
ครับ อืม
<laughs> นะครับ คราวนี้ ผมข้ามไปหน้าหนึ่งแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายก่อนนะค่าใช้จ่ายจริงๆอย่างที่บอกมันติดกับตัวประเภทของรายได้อยู่แล้วนะครับ1 ถึง 8เนี่ยสามารถจริงมันสามารถหักตามจริงได้เกือบทุกอันนะครับแต่มันก็จะมีเพดานอยู่ใช่ไหมฮะถ้าเป็นวงเล็บ1 2เนี่ยรวมกันหักได้ไม่เกิน100,000
ใช่
นะครับหักได้100,000นะครับและพูด100,000ต่อปีอะเนาะก็สมมติรายได้200,000 50%ไม่เกิน100,000ก็คือหักได้เท่านั้น รายได้1,000,000ก็หักได้100,000เหมือนเดิมครับยิ่ง 2อันรวมกันก็ยิ่งไปกันใหญ่
ครับ ครับ
มันจะเห็นสังเกตคนพยายามจะหนีจากวงเล็บ2ไปวงเล็บอื่นให้ได้นะครับเพราะมันหักค่าใช้จ่ายได้เยอะกว่า
อืม
นะครับแล้วก็ตัว วงเล็บ6เช่นแบบเป็น เหมือนบูบอกใช่ไหมปานีศิลปกรรมหักได้เท่าไหร่30ใช่ไหม
ครับ
เอาคือ30นะครับ30ไม่มี limit เห็นไหมก็ไม่ต้องหาบิลหาอะไรละ 30% ครับระบบเหมาเป็นระบบง่ายมากถ้าเข้าเหมาได้ผมว่าที่ปรึกษาภาษีและบัญชีทุกคนบอกให้เข้าเหมานะครับ
อืม
ขนาดรายได้10 กว่าล้านเขายังให้เหมาเลยนะเพราะเขารู้จักบางทีบางอาชีพมันหาบิลไม่ได้นะ คุณหมอเงี้ยจะทำไงอ่ะคุณจะไปหาบิลจากไหนมาต้องหกสมมติรายได้10 ล้านไปหาบิลมา6 ล้าน หามาจากไหน บินอะไร6ล้านอเมริกา 6ล้าน
เนาะก็ไม่ง่ายก็ไม่ง่าย
เพราะส่วนมากก็ทำไม่ได้นะมันก็จะทำไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว ว่ากันไปอันนี้ตัว พอเราหักค่าใช้จ่ายมันก็หักตามสภาพไปเนาะคราวนี้เรามาดูเหมือนบูบอกเอกสารนะครับว่า สิ่งที่เขาสรรพากรจะรู้ได้ไงว่าเรามีรายได้นะสรรพากรรู้จักอันนี้นะครับหักหน้าที่จ่ายเนาะก็50ทวิที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับชื่อจริงๆมันก็ชื่อหนังสือหักหน้าที่จ่ายนะครับตามมาตรา50ทวีนะครับทุกคนก็เรียกคนก็เรียกว่าใบ50ทวิใบ50ทวินะครับก็คือใบที่บอกว่า มีรายได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับก็จะอำนวยความสะดวกมากนะครับเขาก็ออกแบบมันหลักๆก็ให้ ชาวมนุษย์เงินเดือนที่ช่วยชาติอยู่ทุกวันนี้นะครับ ว่ามนุษย์เงินเดือนนู่นนี่นั่นนะครับก็ติ๊กไปเพศนะครับ อันนี้ของผมก็ พอดีมีของคุณหมอก็เอามาให้ดูเขาก็จะบอกใช่ไหมบางทีหาไม่มีที่ใส่เขาจะมาลงอันนี้อื่นๆนะครับ วิชาชีพอิสระนะครับค่าใบประกอบโรค ในโรงพยาบาลนะครับ ก็รู้เลยว่าของหมอนะครับ ก็ประมาณนี้ก็หักของหมอก็จะไม่มีหักหน้าที่จ่ายเพราะเป็นวงเล็บ6ใช่ไหมถ้าเป็นวงเล็บ2ก็จะมีหักหน้าที่จ่ายนะครับ
อืม
แต่วงเล็บ6ไม่มี
ครับ
หน้าตาประมาณนะครับ
โอ้สวยงาม
สำหรับมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายก็จะแบบสำหรับถ้าลูกค้าทำใบนี้หายนะครับ ก็ไปขอใบใหม่ได้สำหรับอาชีพหมอนะครับอาชีพอื่นไม่รู้เขายอมหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับ ก็ไปขอใบเป็นใบรับรองรายได้มาได้
ครับ
ก็จะบอกว่ารายได้เท่าไหร่ครึ่งปีช่วงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่ เดือนไหนถึงเดือนไหนนะครับที่เป็นรายได้ครึ่งปีที่เพิ่งยื่นไปนะก็เอามาให้ดูกันครับ ขอได้ แต่ส่วนมากถ้าบริษัทเขาไม่สะดวกก็ไปขอ50ทวิเขาไว้นะครับ บริษัททั่วไปเขาน่าจะมีแบบฟอร์ม50ทวิไว้ของหมอเขาจะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาอีกหน่อยหรือถ้าบริษัทไหนขยันทำก็ทำได้นะ
อืม ครับ
ก็เอามายื่นได้นะ
อืม
ตัวนี้พวกนี้เอาไว้แค่ยืนยันสรรพากรเขามีข้อมูลแล้วแหละว่าเขามีตัวเลขเท่าไหร่ นะครับ
อืมใช่
ถ้าตัวเลขไม่ตรงเขาจะยึดตัวเลขเขาแหละเขาไม่ยึดตัวเลขเรา เราต้องใช้พลังมากนะ <laughs> ในการที่เขาจะใช้ตัวเลขเรา ครับ ต่อให้ตัวเลขเพราะเขาเชื่อว่าเอกสารที่ออกผิดตัวเลขที่เขาได้เป็นตัวเลขที่ถูก จะเห็นว่าสิ่งที่สำคัญคือมันจะมี เลขที่ผู้เสียภาษีของลูกค้าใช่ไหมครับ ลูกค้าก็คือของมาถึงเขา อิงกับเลขบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นทุกรายได้ที่เขาทำเสร็จปุ๊บมันคีย์เข้าระบบบัตรประชาชนไปเลย ครับ เพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยมันเด้งเข้าสรรพากรอยู่แล้ว แม้เราจะไม่ยื่น
ครับ
นะครับก็ไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นแต่ให้เราเก็บไว้แค่ยืนยันว่า มันน่าจะให้มันตรงกันครับแต่ส่วนมากของเราจะน้อยกว่าเพราะเราจะยืมเรื่องยืนลืมบางเรื่องเหมือนผมบอก
อืม ยืมยื่น
ลืมยื่นเราจำไม่ได้ด้วยเช่น อย่างที่บอกไปรับ voucher มาสองอย่างเงี้ยไปกินข้าวมาเงี้ยจะจำได้ไหมกินข้าวมาสาม ตีออกมาต่อหัวแล้วเหลือ2,000เงี้ยจำไม่ได้ ไม่ได้ยื่นนะ
คือรับจริงอะไม่เท่าไหร่แต่ว่ารายรับทิปเนี่ยสิคือมีรายรับแต่ไม่ได้มีเงินเข้ามาเนี่ยสิฮะ อันเนี้ยน่ากลัว
เรียกประโยชน์อื่นใดเนี่ยงงนะประโยชน์อื่นใดงงงนะครับ
คือเคยเจอนะพี่เนทอันนี้เคยเจอแบบที่เขาเล่าอ่ะก็คือมีการแอบอ้างไงเอาชื่อ เช่นสมมติผมอยู่เฉยๆของผมอย่างเงี้ย แล้วมีคนไม่รู้แหละไปได้หลักฐานบัตรประชาชนผมที่ไหนไม่รู้แล้วเอาบัตรประชาชนผมอะไปรับเงินกับบริษัทคู่สัญญาอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า
เป็นไปได้
พอสิ้นปีปุ๊บใช่ไหมผมยื่นมาเสร็จอะ กลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมรายได้ฉันยื่นไม่ตรงสรรพากรบอกว่านี่ไงก็คุณมีรายได้จากบริษัทนี้อ้าวมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะอันนี้เป็นความเสี่ยงหนึ่งเนาะดังนั้น
อ่า
แค่ที่จะบอกก็คือ ผมว่าพอเข้ามาสู่ยุคเรื่องเกี่ยวกับ PDPA อ่ะอีข้อมูลส่วนบุคคลถ้ามันหลุดออกไปอ่ะมันมีโอกาสถูกเอาไปใช้ในทาง มิดีมิร้ายมิชอบได้ตลอดเวลา ดังนั้น เราตัวเราเองอ่ะก็ต้อง cross check ดูด้วยเนาะว่าเอ้ยรายรับจากเราอ่ะมันมีจากช่องทางไหนยังไงบ้างแล้วเวลายื่นจะได้ยันกันให้ถูกอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็
อ่าฮะ
เล่าให้สู่กันฟังนะครับ
ตรวจฟังนะครับแต่อย่างที่บอกถ้าเรามีหลักฐานยืนยันแล้วถ้าเป็นใบแล้วสรรพากรรู้สึกว่ามันเป็นใบเหมือนประหลาดประหลาดไม่ใช่มาจากบริษัทเป็นอะไรแปลกๆเนี่ยส่วนมากสรรพากรไม่ค่อยเชื่อนะครับ
อืม
แล้วถ้าใครใช้เยอะๆสรรพากรก็จะเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะพวกบัตรประชาชนที่รับรายได้ทั้งหลายนะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องเล่าสู่กันฟัง
ใช่ครับ
ต้องแอบนิดนึงละเอียดละออนะครับถ้ามีลูกค้าที่ยังทำอยู่รวมถึงตัวแทนเราชอบทำ
<laughs>
ต้องมีพลังอำนาจ
ก็ต้องระวังหน่อย
ต้องฝีมือถึงนิดนึงนะถ้าฝีมือไม่ถึงก็เสียภาษีปลอดภัยกว่า
ครับ
นะครับคราวนี้เอาค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกนะค่าแรงเอาโอเคอยู่ข้างหลังโอเคค่าใช้จ่ายนี้บอกตามจริงได้ตามนี้นะครับนี่สรุปให้ฟัง คร่าวๆเร็วๆนะครับ40วงเล็บ8เนี่ยเหมาแบบมีเพดานก็คืออย่างที่บอกนะ1 2 3เนี่ยเหมาแบบมีเพดานนะครับมีเพดานก็คือไม่เกิน100,000นะครับ3ตัวนี้ไม่เกิน100,000อันนี้เหมาไม่มีเพดานอย่างนี้ ไม่มีเพดานก็อย่าง ง่ายๆนะเหมือนวงเล็บ6เมื่อกี้นี้เนาะ 60% ไม่มีเพดานของหมอนะ 60% ไม่มีเพดานนะครับรายได้10ล้านก็หักไปเลย6ล้าน ไม่ต้องหาบิลสักใบ นะครับ
อืมครับ
นะครับ ก็สบายๆไปก็คำนวณอีก4ล้านก็เสียภาษี แค่นี้ก็ลดลงมาพอควรแล้วนะซื้อ LTF ซื้ออะไรไปเต็มสูบก็จะก็โอเคประหยัดได้เยอะพอควรนะครับแล้วโดยเฉพาะตอนนี้นะลูกค้าที่มีเป็น ลูกค้าขายของออนไลน์นะครับไม่ว่า TikTok Facebook ก็มีนะ TikTok วันนี้ขายดีมากนะครับ <laughs> Facebook
อืม
พวกนี้ทั้งหลายนะขายของออนไลน์ทั้งหลายนะครับต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า40วงเล็บ8ก็ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยคุณก็เป็นบุคคลธรรมดาใช่ไหมล่ะไม่ได้จดเป็นนิติบุคคล
ใช่
พวกขายของออนไลน์เนี่ยส่วนมากแน่นอนนะครับลืมบวกภาษีแน่นอนเนาะแล้วก็ขายตัดราคากันใช่ไหมครับซื้อของมา10บาทขาย11บาท50ตังค์อะไรเงี้ยนะแข่งกัน
ครับ
เอาวอลลุ่มอะไรเงี้ยสมมตินะ บางทีก็ลืมคิดภาษีลืมคิดต้นทุนนะครับค่าส่งค่าอะไรเข้าไปก็ขาดทุนนะครับก็เหมือน